ทีมทำอะไรทีมวิ่งบวกยืนดู
ไป เก็บของ
<laughs> ทีมวิ่งเก็บของ
มีตัวมีตัวมีตัวบนบ้านมีตัว
นะพี่เบนสวัสดีครับสวัสดีพี่เบนครับผมนะพี่ชายครับผมเหนื่อยผมขอกำลังใจหน่อยครับน้อง
ระวังเด้อ เอาลงมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวลงใหม่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้นี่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 
สู้ๆน้อง วันนี้เหนื่อย
มันลงหลังคามันลงมันจะลงหลังคาไอ้นี่จะลงหลัง
วันนี้เหนื่อยพรุ่งนี้สบายนะครับผม
มันลงหลังคาจริงด้วยลงหลังคาจริงด้วยเอาไงเฮ้ย
ไม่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 ผมรักทีมผมรักทีม
เอาเหรอ กระโดดแล้วกระโดด
อุ้ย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 
โอ้
คนตาย
โอ
ตรงไหนวะนี่
้เจ็บเจ็บ
ดาวดาวพี่ดาวดาวเอากูดีกว่าดาว เอือ
โอ๊ยไอสัตว์เอ้ยมึงจากไหนวะเนี่ย
ลงมาทำไม
เว้ยเลยยิงจากไหนวะ
แม่งเคยมาแล้ววะ มากูเฉยไปกิ๊กไม่ชุบบัตรหกร้อยวะทำไมมีไม่มีปืนปืน
เว้ย
ยู เอ็ม พี วะ
หกร้อยมันพอคนที่ไหนล่ะ
ดู พันสี่เหรอพันสี่หกร้อยหกร้อยเป็นพันแปด
ไม่พอมีแค่พันสี่เอง
เฮ้ยมันได้มันจะได้ปืน ยู เอ็ม พี สองคนใช่ปะแล้วก็คนหนึ่งไม่ได้ปืนแม่งมีแต่ปืนกอบเฮ้ยแล้วตองสี่หมดเลยว่ะคิวตองสี่หมดเลยว่ะ อ่านั่งนั่ง นั่งกินน้ำดูดูหน้าพี่ดีกว่าครับผมน้องเปรมศักดิ์เอ้ยสวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ นะมาแล้วครับพี่อยากเล่นด้วยครับเข้าไม่ทันทุกเกมเลย ง่ายมาก นะไม่ว่าจะเป็นคนดูไม่ว่าจะเป็น supporter นะครับ เห็นผมแบบใกล้จบแล้วคนใกล้หมดแล้ว นะเข้าเกมครับเข้าเกมเลยนี่เข้าเกมรอแบบนี้เลยพอเข้าเกมรอปุ๊บ กดอย่างนี้รอกดอย่างนี้รอ พอผมบอกเลขทีมหรือผมพิมพ์เลขทีมให้รีบกดเลย ปึ๊บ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 กดกดกด ง่ายเห็นไหมง่ายปะเนี่ยออนไลน์รอไว้เลย นะออนไลน์รอเลยพี่จิมจบปุ๊บรีบกดเลขเลยครับ ปั๊บเข้าทันแน่นอนไปลุยกันต่อฮะ นะตั้งใจลบเธอออกจากสมองแต่สิ่งที่หายไปคือสมองแล้วเหลือแต่เธอเอ้ยได้ว่ะอันนี้ได้ว่ะ อันนี้ได้ว่ะอ่ะ supporter ขอคอตี้มาครับ supporter นะอุตส่าห์ชุบโอ้ชุบมาไม่มีปืน <laughs> ชุบมาก็ไม่มีปืนกิ๊กเอ้ย นะขอบคุณครับผมน้องณัฐสิทธิ์นะวันนี้เหนื่อยพรุ่งนี้สบาย วันต่อมาเหนื่อยวันต่อไปสบายมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นมันเป็นวัฏจักรของชีวิตเราอยู่แล้วครับผม นะน้องตาเบิดแก้วมาแล้วครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป เลขห้องครับผมสองสามแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกครับสองสามแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกครับ รับเด็กผมเล่นมั่งดินะสับปืนก็ตายแล้วนะฮะ
โยนครับโยน
<laughs> มาเลยครับผมนะถ้าชุบหกร้อยจะมีคนไม่ได้เกิดนะเหรอ หกร้อยเป็นพันสองเออมันจะได้เออเออถูกแล้วแหละถูกแล้วถูกแล้วเอาสายหลุดเลย สายหลุดเลยสายหลุดเลยเดี๋ยวเสียบสายละ นะโสดครับหาแฟนเปรมสั่งบอกว่าโสดครับหาแฟนนะครับ อ่าน้องนิกนะไดมอนด์ไอวีโหลดแผนที่ครบแล้ว
เอ้ยพี่ขอเสื้อเอซุสได้ไหมอ่ะ
ขอเสื้อเอซุสได้ไหม
เอานกออกเลยครับเอานกออกเลยครับน้องเอานก
ได้ครับพี่ขอได้ไหมอ่ะ
เอานกออกเลยครับ
ได้ได้แต่พี่ก็อยากได้เหมือนกันพี่ยังไม่มีเลยส่งให้พี่ก่อนได้ปะเดี๋ยวพี่ส่งให้คืน
ผมไม่มีเพชรเลยพี่
ไปเติมหน่อยครับไปเติมเพชรหน่อยครับ
โอ้โหมีสองเองอ่ะ
เอานกออกเลยครับเอานกออกเลย
ฮะ
ผมมีสองเองอ่ะ
มีสองเลย
สองเพชรอ่ะ
น้องก็ไปเติมดิน้องก็ไปเติมเพิ่มเดี๋ยว
เนี่ยแหลงแดงห้าดาวกับไดมอนด์ไอวีเอานกออกเลยครับน้องเอานกไปแล้ว
น้องก็ไปเติมพี่เดี๋ยว ถ้าน้องอยากได้น้องก็ส่งให้พี่ก่อนเดี๋ยวน้องชาย
โอ้จบเลย
น้องครับเอานกออกเลยครับน้อง
เออ ไอ้น้องน้องมาจาก น้องไอ้น้องทีมปะชื่อทีมปะชื่อเล่น
ใช่ใช่
เองเว้นครบสองเกมยัง
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
ครบเลยเหรอใช่เหรอ
ผมเล่นเกม เกมเกมตอนนี้หนึ่งแล้วผมก็ไปรอพี่อีกครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็มา
เพิ่งเล่นเพิ่งผ่านไปเกมเดียวเองนี่ ยังไม่ครบสองเกมเลยน้องเพิ่งผ่านไปเกมเดียวเอง
โอ้จบเลย
เกมที่เกมที่เองเล่นมันไม่นับเฮ้ยฉลาดไว้เนี่ยไอ้นี่ฉลาดวะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบยังไงว่าแบบมันต้องเล่นแบบต้องรอพี่สองเกมเหรอ
ใช่รอสองเกมครับ
โอ้จบแล้ว
น้องไดมอนด์ไอวีครับเอานกออกให้หน่อยครับ
ออกเลยออกเลย
งั้นงั้นผมไปนะพี่
ได้เดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้าจบเกมนี้เองก็เข้ามาเลยเกมหน้านะ
โอเคพี่
ได้ครับน้องนิกนะน้องนิกนะเอาเอานกออกหน่อยแล้วมีคนเอานกมาแล้ว
ผมเอานกมาอยู่เอาเอาออกเลยก็ได้หัวนกมาอยู่
เออบอลเอาออกก็ได้ปะ
ได้เว้ยได้ได้
โอเค ง่ายดี
ไม่ใช่บอลไอ้นี่ไว้ตลอดอะพี่บอล
สวัสดีครับลักกี้ลักกี้เปิดไมค์ได้ไหมครับ
ผมเหรอพี่
อ่าใช่ใช่
ใช่
ผมผมกดผมกดมั่วไปเลยนะพี่ผมกดย้ำย้ำย้ำแล้วมันได้เองอ่ะ
เปิด ก็ใช่ไงก็กดย้ำๆมันก็ได้เองของมันเลย เปิดไมค์ได้ไหม
ผมเหรอพี่
เออเองก็แหละลักกี้เองก็แหละแรงแดงสีดาวแหละ
ผมผมก็ส่งปลาลาหน่อยพี่ผมก็คนเก่าเนี่ย
<laughs> นะพี่จิมมีสี่เพชรนะผมพี่จิมมีสี่เพชร สี่เพชรอยากได้เสื้อเอซุสดีจริงๆนะเดี๋ยวไปล้มมวยด้วยน้องไอซ์มาเลยมาเลยคุณไอซ์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่น้องเบอร์สองน้องเบอร์สอง
อ่าน้องเปรมสาวเขาโสดไม่แต่ว่าเป็นเสียงดัง เดี๋ยวอ่าน
สะท้อนโอ้ยใบน้องเบาจัดอะ
โดดเลยเด้อโดดเลยเด้อไม่ต้องโยนให้พี่เด้อโดดเลยโดดเลยอยากลงเมืองไหนโดดเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมซ้ายครับ
อย่าโดดเลยฝึกโดดไว้ฝึกโดดไว้ประสบการณ์ประสบการณ์เราต้องหาด้วยตัวเองนะฝึกโดดเลยอยากโดดตรงไหนโดดเลยนะครับผม
พี่
ไม่มีหรอกหัวหอมให้เธอหันมีแต่หัวฉันนี่แหละครับผมที่ให้เธอหอม
หลังพี่ดู พี่หลังอยู่กับพี่มีตัวนึงนะพี่
อ่าเข้าทันอีกแล้วครับนะบอลเสียงไหวไหมบอลน้องเค้กบอกอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่ผมง่วงนอนอ่ะ
<laughs>
พี่พี่ อยู่กับพี่หลังมีมีตี้หนึ่งใช่ไหมพี่
อุ้ย
ไม่รู้เลยว่ะพี่พี่ไม่รู้เลย
อยู่ตรงน้องครับอยู่ตรงน้องเบอร์สองอะ
ได้ยินเสียงเท้าแล้วแหละมีตัวแล้วแหละแต่กูไม่มีปืนเฮ้ยว่ากูขึ้นสวรรค์แน่เลยปืนไม่มีชิบหาย
เอ้ยผมผมมีแค่เอ็ม
อยู่แล้วพี่
พี สี่สิบอ่ะ
เฮ้ยไม่มีปืนเลยว่ะ นู่นน่ะมันวิ่งไล่ใครอยู่ไม่รู้น่ะนะไปแล้วหาไอ้บอล
ชิบหาย เบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันมันวิ่งไปแถวตรงเบอร์หนึ่งอ่ะ
ใช่วิ่งมาหาเบอร์หนึ่งนะน้องนายบอกจบเลยเพ่นะจบอะไรคือจบอ่ะน้องชายเราเกมใหม่ก่อนเดี๋ยวจะเจอไก่ยิ่งนะไปโยนเต็มระบบนะครับผม
ดวงดีเกินไปไหมพี่เปิดได้สองควงเปิดกล่องได้สองควง
ดีดีดีน้องเอาไม้พี่ชายเนี่ยมา <laughs> พี่แม่งไม่มีปืนเลย มาเปิดกล่อง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาช่วยแล้วเบอร์หนึ่ง
เออเป็นไงน้องพี่เปิดกล่องได้สองร้อยเป็นไงพี่ดวงดีป่ะ
โอ๊ย
ผมผมก็สองร้อยเหมือนกัน
นี่เป็นไงพี่ได้สองร้อยดวงดีจัด
โอ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย โยนเกมปะเนี่ยนี่มันโยนเกมปะเนี่ยพี่
สองตัวพี่สองตัวสองตัวสองตัวครับน้องสองตัวครับ
โยนเกมปะเนี่ย
สองตัวครับน้องน้องไม่ดูอ่ะสองตัวครับน้อง
<laughs>
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
พี่ชายผมเป็นพี่ชายผมเป็นโด
อยู่ไกลมากครับ
donate เป็นแล้วครับครั้งแรกพี่ชายผม donate เป็นแล้วครับครั้งแรกน้องเต้ยนะเก่งมากครับผม นะฝึกเรียนรู้ครับผมฝึกเรียนรู้เราเราไม่รู้อะไรเราก็เรียนรู้เปิด Google เปิด YouTube YouTube ได้เลยครับผมนะ
โอ้พี่ไปเกิดพี่เปิดทำไม
เรียนนี่
Google พี่
เปิด Google ดูหนังโป๊มั้งไอ้น้อง
โอ้ย <laughs>
ไปละ นะอยากเล่นด้วยจังนะแอมโยโยชิมาเลยใครอยากเล่นมาเลยผมเปิดเล่นตลอดเลยครับสวัสดีโยชิด้วย ใครอยากเล่นก็มาได้เลยนะครับผม นะรอเข้าเกมหน้าเข้าไปผมไปแล้วแต่เป็นนักเติบฮะนี่ยังเกาะ อ่านบ่ฮู้เรื่อง
เฮ้ยพี่เบอร์หนึ่งหลอดใกล้เต็มแล้วพี่เบอร์หนึ่ง
ฮะ อ่านบ่ฮู้เรื่องเลย
อยู่แล้วครับ
โอ้
ใครใครแปลออกแปลให้ผมฟังหน่อยดิ พี่เข้าใจระเบิดนิวเคลียร์ใน X-Shot ไหมด่านด่านเฟียแล้วแล้วมันบั๊กระเบิดอะใน X-Shot โอ้พี่จำไม่ได้แล้วแต่พี่เคยเล่นอยู่ไอเกมเต้นเต้นได้เลือดอะ X-Shot อะสมัยร้านเกมอะพี่เคยเล่นแล้วก็เล่นแป๊บหนึ่งก็ลบออกแล้ว ไม่เล่นเลย แล้วปืนชาร์จที่มันดีกว่านี้มันไม่มีเลยเหรอวะปืนชาร์จเนี่ย
พี่เอ้ยพี่เอา
ตืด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 ติดเหล้าติดเหล้าติดเบียร์ก็ดีอยู่แล้วอย่าไปติดใครเลยมันเจ็บเธอเจ็บจีเลยโอ้เธอโอ้เธอเจ็บจีเลยนะขอบคุณคำคมดีๆด้วยนะไอเต้มาแล้วไอเจมมาต่อซับแล้วไอเต้มามามาน้องชาย
พี่จิมเท้า
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงเข้าตัวผมวางเป้าไว้ยังหัวอย่างเดียว กะเป้าไว้ที่หัวอย่างเดียว
วางไปมั่วตั้งค่าดีอ่ะวางไปมั่วโดนหมด
อืมไม่มีหรอก ไม่เกี่ยวกับตั้งค่าหรอกมันเกี่ยวที่เรายิงนี่แหละน้องชายไม่เกี่ยวกับตั้งค่าหรอก
อ๋อเอาหลังมาได้ไงอ่ะ
หลัง
โอ้ย
เยี่ยม
หลังมาได้ไงอ่ะ
จริงๆเยี่ยม
เออ
เฮ้ย
จริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
พี่โดนบ่อยหลังเข้าพี่โดนบ่อยนะขี้โม้จังเลยเข้ามาถึงก็โม้เลยนะอ้าวไอ้เวนไอ้หวังไอ้เวนมือขวากู
เฮ้ยหลัง
มือขวามึงกล้าด่ามึงกล้าด่าพี่เหรอน้อง มึงว่า
โอ้
พี่มึงว่าพี่ขี้โม้เหรอไอ้มือขวา
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เฮ้ยผมงงเลยผม